ลบไฟล์ขยะก็แล้ว อัปเดต Windows ก็แล้ว ถอนการติดตั้งโปรแกรมก็แล้ว ทำไมเครื่องยังช้าอยู่ ทำไมเครื่องยังหน่วงยังอืดอยู่ เดี๋ยววันนี้มาลองวิเคราะห์ตามผมดูนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที ไอ-TEAM Channel นะครับผมจองเอ็ม Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันนะผมว่าหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่าคอมตัวเองช้าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไปหาข้อมูลต่างๆเนาะอาจจะเป็น Google YouTube ก็ได้ว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยของเราเนี่ยเร็วขึ้นนะครับผมบางคนอาจจะไปทำตามคลิปผมเนาะแก้ทุกอย่างใน Windows สิบเนี่ยทำให้เร็วขึ้นอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนั้นเนี่ยมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะผมบางคนอาจจะไปลบไฟล์ขยะอัปเดต Windows อ่าถอนการติดตั้งโปรแกรมที่ไม่จำเป็นก็ทำตามทุกอย่างแล้วซ่อมแซม Windows ก็ทำตามทุกอย่างแล้วแต่ทำไมคอมมันรู้สึกว่ามันยังช้ายังหน่วงยังอืดอยู่นะครับผมแต่อาจจะดีขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ยังมีความแบบความหน่วงความช้าอยู่นะผมผมจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะตัวฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยสมมติเราซื้อมาปีประมาณ สองพันยี่สิบ เนาะผ่านมา สอง ปีเรารู้อ่าพอผ่านมา สอง ปีเนี่ยเราอาจจะอัปเดต Windows มาเรื่อยๆนะผมมันทำให้ Windows ของเราเป็น Windows เวอร์ชันใหม่ตลอดเวลาแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะผมตัวฮาร์ดแวร์มันเท่าเดิมแต่ว่าตัว โอ เอส เนี่ยมันเพิ่มเขาเรียกอะไรมันเพิ่มการอัปเดตมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆพออัปเดตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปกิน performance หรือว่ากินประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะผมทำให้คอมเราเนี่ยช้าลงได้นะผมเพราะว่าฮาร์ดแวร์มันเท่าเดิมเนาะแต่ว่าเทคโนโลยีของ โอ เอส มันเนี่ยตัวระบบปฏิบัติการมันเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันอาจจะไปกินทรัพยากรส่วนนั้นทำให้คอมพิวเตอร์ช้าลงนะผมถ้าใครใช้ เอส เอส ดี เนี่ยพวกนี้เป็น solid state เนี่ยมันเป็นฮาร์ดดิสก์แบบใหม่นะผมซึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันมันอาจจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เนาะมันอาจจะเร็วอยู่ตลอดเวลานะผมการอ่านเขียนเนี่ยมันเร็วอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าใครใช้ฮาร์ดดิสก์ที่มันเป็นธรรมดาเนี่ยจะรู้สึกเห็นผลได้เลยนะผมว่าการอัปเกรด Windows หรือว่าการอัปเดต Windows เข้าไปเนี่ยหรือว่าโหลดเกมโหลดอะไรมาเล่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันช้ามันหน่วงมากนะผมคือมันเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าเนาะแบบจานหมุนนะผมอ่านเขียนเนี่ยอาจจะช้ากว่าตัว เอส เอส ดี แบบแบบใหม่เนี่ยช้าอยู่ประมาณหลายสิบเท่าเลยนะผมถ้าใครอยากให้คอมเร็วขึ้นมาเนาะก็ลองไปดูเครื่องตัวเองก่อนว่าเครื่องตัวเองเนี่ยเป็นฮาร์ดดิสก์เนี่ยเป็นแบบไหนนะผมก็ถ้าเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาแบบจานหมุนแบบเนี้ยนะผมก็สังเกตดูเนาะก็ผมแนะนำให้ไปเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะผมการอ่านเขียนเนี่ยมันจะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะผมหรือว่าถ้าใครอัปเกรดมาแล้วปุ๊บเป็น เอส เอส ดี แล้วปุ๊บทำไมเครื่องมันยังรู้สึกว่ามันหน่วงมันยังช้าอยู่อันนี้ก็อาจจะมาอีก สอง ปัจจัยเนาะอาจจะเป็น ซี พี ยู ที่อาจจะสเปคต่ำเกินไปนะผมอ่า แรมที่อาจจะมีน้อยเกินไปอย่างประมาณสี่จิกอย่างเงี้ยทุกวันนี้แปดจิกขั้นต่ำต้องมาแล้วนะผมแปดจิกขั้นต่ำต้องมาแล้วอ่าถ้าทุกคนซื้ อคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าซื้อโน้ตบุ๊กทุกวันนี้อาจจะได้เป็น แรมแปดจิกขั้นต่ำนะผมแล้วก็ฮาร์ดดิสก์เนี่ยต้องเป็น เอส เอส ดี แล้วนะครับผมอย่างน้อยก็สองร้อยจิกขึ้นไปเนาะก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผมสำหรับคนที่อยากใช้งานคอมพิวเตอร์ที่มันรวดเร็วนะผมการอัปเกรดฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาที่มันทำให้เครื่องมันเร็วซะทีเดียวเนาะแบบตัวคอมพิวเตอร์เราเนี่ยอาจจะใช้ฮาร์ดดิสก์ที่เป็น เอส เอส ดี อยู่แต่ว่าเราอาจจะไปชอบโหลดเกมฟรีเข้าเว็บไซต์ที่มันมีความเสี่ยงโดนไวรัสอย่างเงี้ยซึ่งมันมาทำลายตัวไฟล์ Windows นะผมทำให้มันเสียหายมันก็เกิดการทำงานผิดปกติทำให้ Windows ตัวนั้นนะ Windows ของเราเนี่ยช้าแล้วก็อืดหน่วงได้นะผมซึ่งมันมีหลายปัจจัยมากครับผมมันมันมันบอกไม่หมดจริงๆหลายปัจจัยมากที่ทำให้ตัวคอมพิวเตอร์เราพังจอฟ้าอะไรหลายๆอย่างนะผมถามผมมาในเพจเนี่ยผมอาจจะตอบไม่ได้หมดนะเพราะว่ามันต้องเช็คหลายอย่างอะเช็คตั้งแต่ต้นตอเลยว่ามันเป็นยังไงเช็คหลายอย่างนะผมไม่งั้นเขาจะมีช่างคอมพิวเตอร์ทำไมเนาะวันนี้ก็มาวิเคราะห์ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครใช้งานที่เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนอยู่เนี่ยก็แนะนำนะผมอ่า โอ เอส ทุกวันนี้มันไปไกลถึง Windows สิบเอ็ด แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะผมนี่ เอส เอส ดี ตัวนี้แล้วก็อัปเกรดเป็น Windows สิบเอ็ดซะหรือว่าอัปเกรดเป็น Windows สิบ เวอร์ชันล่าสุดนะผมถ้าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยไม่ตรงตามความต้องการของ Windows สิบเอ็ด เนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ